ครม.ถกวาระลับ เจรจาพื้นที่ทับซ้อนทะเลไทยกัมพูชา แบ่งขุมทรัพย์ก๊าซน้ำมันมูลค่า ห้า ล้านล้าน นายกไล่คนไม่เกี่ยวออกจากห้อง บอกข่าวในที่ประชุมครม.หลุดบ่อย บิ๊กตู่บิ๊กป้อมอารมณ์ดี ดูคลิปในมือถือกำชับเตรียมข้อมูลสู้ศึกอภิปรายแบบไม่ลงมติ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานจากทำเนียบรัฐบาลว่าในการประชุมครม.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ซึ่งถือเป็นการประชุมครม.นัดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนการประชุมนายกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เข้าไปยังห้องรับรองสีเหลืองภายในตึกสันติไมตรีโดยนายกได้พูดคุยกับพลเอกประวิตรอย่างอารมณ์ดีซึ่งในช่วงหนึ่งนายกได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดคลิปวิดีโอแล้วยื่นโทรศัพท์มือถือให้พลเอกประวิตรดูคลิปวิดีโอดังกล่าวก่อนที่ทั้งสองคนจะหัวเราะกันอย่างอารมณ์ดีจากนั้นนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ประสานงานวิปรัฐบาลรายงานวาระสภาว่าฝ่ายค้านจะมีการยื่นญัตติเรื่องการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติภายในเดือนมกราคมนี้ด้านนายกกล่าวว่าขอให้ทุกคนไปเตรียมข้อมูลเพื่อชี้แจงกับประชาชนและชี้แจงกับสภาให้เข้าใจและขอวิปรัฐบาลไปตามดูว่าควรจะอภิปรายวันไหนส่วนเขาจะยื่นอภิปรายวันไหนก็เป็นเรื่องของเขาแต่ได้ข่าวว่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนมกราคมในช่วงท้ายของการประชุมครม.มีการประชุมลับใช้เวลาไม่นานไม่เกินสิบนาทีซึ่งนายกได้กล่าวขึ้นว่าข่าวในที่ประชุมครม.มาหลุดบ่อยใครไม่เกี่ยวข้องขอเชิญออกจากห้องประชุมซึ่งมีเพียงรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่เกี่ยวข้องอยู่ในห้องเท่านั้นการประชุมลับดังกล่าวสืบเนื่องจากกัมพูชาส่งสัญญาณพร้อมรื้อฟื้นการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลอ่าวไทยโดยยึดโครงการ เจ ดี เอ ไทยมาเลเซียเป็นต้นแบบเพื่อพัฒนาพื้นที่และแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันด้านพลังงานโดยที่ประชุมลับได้มีการรายงานการขับเคลื่อนทางการพัฒนาแหล่งพื้นที่ปิโตรเลียมทับซ้อนไทยกัมพูชาหรือ โอ ซี เอ ในประเด็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชาในการจัดทำข้อตกลงแบ่งเขตทางทะเลในพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนและจะทำข้อตกลงร่วมกันพัฒนาทรัพยากรปิโตรเลียมมูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านล้านบาทในเรื่องของก๊าซธรรมชาติและเรื่องน้ำมันก่อนหน้านี้มีการเจรจาโดยกระทรวงการต่างประเทศและมีการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาดำเนินการในเรื่องนี้แล้วนอกจากนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังเดินหน้าผลักดันการเจรจาในประเด็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชาในรอบหลายปีมาแล้วแต่การเจรจายังหาข้อสรุปไม่ได้นายกกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญต่อการช่วยกันศึกษาให้ดีว่าขั้นตอนต่อไปจะทำอย่างไรต่อเพราะเกี่ยวข้องในหลายด้านทั้งเรื่องพื้นที่ทับซ้อนเรื่องพลังงานและเรื่องกฎหมายซึ่งมีทั้งกระทรวงพลังงานกระทรวงการต่างประเทศที่เกี่ยวข้องผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังการประชุมครม.เสร็จสิ้นนายกกล่าวเชิญพลเอกประวิตรและครม.รับประทานอาหารเที่ยงกินข้าวปีใหม่ร่วมกันบรรยากาศเป็นไปอย่างครึกครื้นสืบจากข่าวรายงาน